พี่น้องมึงแน่น้องสาวข่อยนะแหวนกับแหวนดีมสื่อแหละพี่น้องให้เพิ่นใส่ตอนแรกนะเป็นคำไทยเนาะพอดีเปลี่ยนคำไทยนะให้เพิ่นดอนใส่แหวนสลึงหนึ่งเนาะหาบ่เห็นเดี๋ยวนี้
หาบ่เห็น
พากันหามาเลยเนาะ
น้ำก็บ่
พี่น้องขณะนี้ฝนตกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องว่าแห้งๆขึ้นมา
แม่ฝนตกนะ
แข่งฝนเมื่อ
ก่อนเด้อ
เมื่อเด้อพี่น้องเด้อลุยจักอิหยังเฮ็ดหอยจัง
เขามานี่คือต่างเนาะ
เดี๋ยวอันกัน
เขาน้ำ
แน่น้ำหุงเด้อบัด
น้ำผงเด้อพี่น้องฝนตกคืนนี้หมดคืนหมดคืนถ้าแจ้งบาดแห้งบาดคอยบาดคอยบาดแห้งเด้เจ้าขี้มเพิ่น
โอ้พี่น้องมันสิมาถ่วมกูบัวเข้าบ่นะ
เด้ยังมาแล้วพี่โอ้โอ้ตายแล้ว
ไม่เลี้ยงลืมกดเกิบพี่น้อง
บ่โพสมันดอก
โพดแม่
โอ้โอ้บ่โพสดอกพี่น้องโอ้โอ้
แม่
ตายแล้ววันนี้
โพดแม่เราจะลง
บ่ สร้างอันคือบาทตี
เอานั่นนี่ก็อาจจะใช้กูบัวให้มันขาดอุ้ยลุยพี่น้องนี่อ้าว
ป้าเจ้า
อิหยัง
เหยียบใส่ป้านเพียงอันนี้นะ
โอ้ยขึ้น
โอ้เจ้าขี้ม
เลยเลยเกือบใช้ได้เด้อมาระวังเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ออกมาหน้าคือเก่าเนาะมื้อนี้ออกมาหน้าสิสาวครีมสิมาลกหญ้าส่วนดีมน่ะสิมาใส่เบ็ดป่าเนาะพี่น้องตามคำขอพี่น้อง FC ว่าน้องดีมหน้าไก่หวยนะลองใส่เบ็ดดูว่าสิมีปลาอยู่บ่แล้วก็สิใส่แถวไหนาเนาะพญาดอนว่ามันบ่อน
ใส่บ่ได้
มันบ่อนแถวไหนาเนาะพี่น้อง
ใส่บ่ได้
เพราะว่าหน้าห้ำที่ว่าน้ำรวดตะวังหันได้น้ำท่วมหันนี่ปลามันก็ต้องออกจากน้องเขาจับเนาะพี่น้องมันต้องมีปลาดุกพันปลานิ่นปลาคอใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> ตอนต้นคลิปแต่ว่าแบบนี้เนาะถ่ายคลิปได้สิไว้แล้วนะว่าหลุดกันว่าสิมานอยู่บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้เช้าคลิปออกมาหน้าจำพอเมื่อคืนนี้เพิ่นตกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็แต่ว่าพายุเขาหลายมื้อเนาะบางบอนกับน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าดินน่ะแบบน้ำหงอยู่แถวโน่นนะพี่น้องสิใส่เบ็ดให้พี่น้องมึงเด้อมาลุ้นอาจจะซอยเด้อพี่น้องเด้อพอกำลังแห้งเสียแห้งใจเนาะ <laughs> ปานสิแข่งขันเนี่ยใส่เบ็ดเนาะ
พี่น้องเอ้ยขอกับหัวปลาดุก
กินปลาดุกพันไปก่อนเนาะ
พี่น้องมาดูพันมีแต่หัวและขนน้อยเดียว
ปลาดุก สังเกตปลาดุกพันไม่ใช่หัวใหญ่พี่น้อง เมเรื่องสิบิอันเป็นปลาดุกพัน มาลุ้นกันว่าดีเนี่ยสิมาอยู่บ่ดีสิเอาปลาคอใหญ่เนาะ18 18แหละ20 22 24 26 28 30เอา
อืม
นับมาหันคือ31
ไป
ให้รู้แหละ30หลัง พอปานนับว่า 32ที่มันนับดิวางหันไป31วันนี้30อันนี้เหยื่อกันคือขี้โปมพี่น้อง
อืม
ที่จริงนะพี่น้อง FC บอกว่าให้เอาแมงซ่อนใส่เนาะ ที่ถ้าบ่มีแมงซ่อนเฮาก็เลยเอาจีนายใส่เนาะจีนายจิโปมมาลุ้นกันว่าสิมาอยู่บ่เนาะแต่ก็สิใส่ให้หน้านะ
ไป
มีเรื่องเอาจีนายไปขัวกินมาดีกว่า
มันบ่ถือก็เอาที่หน้ากูเอากินเลยมัน
เดี๋ยวสิว่าบ่ถือนะ แล้วผัดสิว่าเนาะบ่มีแมง
ขอให้มันได้ดีได้ที่หน้ารูดไปสิเอาอยู่
อ้า ครบ มือคอย เออ
ให้มันสอดคอมันนะกว่าเออ อ่ะ ใส่บอลหกนะกลัวเนื้อแป้นเดี๋ยวพูนบอลมักบงพอ ไว้เลือกเพียงใส่เบ็ดก็ได้
มาจะนายแห้งเลย
แต่หัวแห้งเลย ต้องเลือกบอลใส่ปลามันก็อันนี้เนาะ จมลงได้ลูกจมลงเออ นี่ให้มันจมที่รอนะ
เอามันจะติดจมเนาะ เดี๋ยวไป มันก็เป็นแบบสัตว์ละบางกันลอยอยู่ในหนาน้ำแล้ว
อืม
หลังที่สองพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่งมันสิผ่านอยู่บ่ จะเป็นจังไดเด้อ เห็นไข่ห้อยเสือหลีเนี่ย
เออให้มันสำนันแหละเครื่องนี่
อันเด้อพี่น้องให้เบิ่งสมบักฮวนเสียมสมเฮาก็มีเรียบร้อยแล้วเด้ สมบักฮวนนะพี่น้องแม่เบิ่งดูแมงไก่ ถ้าแม่นได้ป่าเนี่ยพอดีต้มใส่สมบักฮวนเลยเนาะ ฟังไปก่อน
บอสิเผาอ่ะ
โอ้ ไม่เลี้ยงว่าสิเผาเอาพี่น้อง มือวาวคือ
บ่ตกสิเผาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ใส่ทั้งหมด
เออ ใส่อาหารอีกลังนึง
นี่พี่น้อง
ที่หน้าจักโตเดียวนะ
ประมาณ10 บาท
ฮะ
ประมาณ10 บาทนี่นะ ผู้เห็นหอนห้อยจูบไหม
เอองุ่มเอาหอยมันบ่ได้ก็งุ่มเอาหอยเนาะพี่น้อง
บอกอีกแล้วว่าบ่ได้นะท่านไรท่านเลยเห็นจ้ะ ว่าบ่ได้เลยพี่น้องก็บ่มีกำลังใจใส่แล้ว
ได้อยู่ดอกจ้ะ
มันต้องได้สิพี่น้อง
เออและ
นี่พี่น้อง
พี่มาใส่บอลเอาโกกอันนะสิงเสือตัวนั้นพวกสิงเสือ
ถือได้
พี่น้องมันมักอยู่แถวป่าและป่า อย่าว่าได้ละปลากูไป ละที่นากูไปกินหมด <laughs> พี่น้องเอ้ย
ให้พี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งไข่ห้อยสลี ให้พี่น้องไข่ห้อยสลีมันจับอยู่ตามน้ำ นี่นะเฮาสิใส่ไป ใส่เบ็ดไป นี่ บนนี้กันต้องโอ้
ระวังระวัง โอ้ย
ห้าบัดจับค่ะ
เลิกเตะได้ดิเมื่อน้ำ เสียบเลยก็เอาหัวงวมหัวมลงเออ
โอ้ ดึงก็ใหม่เกือบมัน
ระวังไปกำคักหลายบอลอันนั้น บอลหมามันไปกำเบ็ดนะจะกำ
เกือบมันหมื่นพี่น้องไม่เรื่องกับเป็นห่วงลูกสาวไปจัดโต๊ะขวย
ยกกำเบ็ดไปกำบอล
ผ่านไปแล้ว นี่พี่น้อง ทีมสาวลอนลงไปนี่ก่อน โอ้ ที่ว่าได้เตือนนะแม่
คอยขวบเครือเออ เบิ่งดูใส่ส่งไปทางใดเบิ่งผู้ ส่งไปทางมีตัวเออ
ค่อยเธอจะโอเคป่ะแม่
เออ
ขึ้นได้ป่ะเนี่ย
ยังเจ็ดตัว
แม่มึง
สี่ตัวห้าตัว
ขึ้นได้พี่น้อง อึบ
หกตัว
อึบ
ยังหก
ก็ไล่เยอะเลยพี่น้อง สิมาบ่นอบ่นอบ่นอนอ เออ
ยังเจ็ดตัวสามสี่
มันก็ ลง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  เท่มากโอเคมาก พี่น้องห้อยซุ่มได้ไหม
อ่ะพญาดอนอัดนะ
แม่
อืม
แม่แม่ ห้อยหน้าพี่น้องนี่นี่สังเกตเบิ่งนี่มัน อุ้ยห้อยห้อยทางเดียวนี่ ห้อยขี่กระต่ายอ่ะ
เอาละ
ไว้จีกินได้ไหม เอาแม่กิน มันไปทางไงไปแล้วสิ อู้แม่หยายเนี่ยขึ้นนี่
หาผักกระเดียง
น้องพักกระเดียง
หาผักกระแดง หาผักกระแดงพี่น้อง
พี่กายมันจะซื้อให้ อันนี้เป็น
หาผักกระเดียงหาผักกระเดียง
สิได้อีบ่ดินซาลา ตามมาพี่น้อง FC คน แค่นี้
ปีกายบ่มีเขาให้นี่ ปีนี้มีคือ หลายปีกาย
ใส่เบ็ดกบกับบ่มานบ่เบิ่งเบ็ดปลาเบิ่งมันสิมา ขึ้นกันให้สิมาอยู่บัดนะ
มีเท่าพี่น้องเอ้ย ห้องนี่มันเคยมีเท่าเด้สิเอาเท่ามาลาบ
มาลุ้นกันนะพี่น้อง
เดเท่าเห็นบ่
ลังสุดท้ายเลยพี่น้องใส่น้ำมัน เอาเงินนี่ละ นี่ สิ่งที่สิมาเนี่ย ลังสุดท้ายสรุปแล้วจากลัง พ่ออยู่บ่แม่ คิดไป
เดี๋ยวจิน่ายักโตซะ
หาเงินกี่ขั้นเดือนมา มาสิใส่แม่
อ่ะ
แม่แม่เห็นหอย
อ่ะ
รีบสิเลาะเก็บหอยก่อนให้มีเรื่องไปลกหยาเนาะ ขอ เออพี่น้องเห็นกระปูแล้ว ปูงามใหญ่ แม่แม่ พี่น้อง กระปูงามใหญ่นี่ กระปูงามใหญ่จ้าปล่อยมันซะเนาะแม่อายุกับกระปูเลยแม่ มันอยากอ่อนปล่อยเนาะพี่น้องเพิ่นอ่อน หลังเพิ่นยังอ่อน อยู่ที่หาเก็บเอาหอยมา ต้มค่ะ เดี๋ยวพี่น้องหอยนะ อันเดแม่นดี ว่าเลยดีเห็นได้เห็นเลย เขาไม่เถาสักให้นี่ <laughs> เขาไม่เถาได้นี่เดี๋ยว มีหอย หอยหน้าเลยพี่น้อง หอยหน้าหอยหน้า นี่เด้ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว พี่น้องเชียนนะกัน เด้ มีแต่หอยหน่อยเด้ หอยใหญ่เขาเก็บอะไรตอนแต่ละดำหน้าเนาะ ก็ได้แต่หอยน้อย โอ้เห็นกระปูพี่น้อง ใช่ละ ไปสิเลยแล้ว พี่ เด้โอ้จับไม่ได้จ้ะ แถวนี้มันเป็นปลาพื้นไหมพี่น้อง ปลาพื้น แต่ว่าเฮาหาหอย โอ้เห็นแต่ ไข่หอยขีอันเชอรี่ มันกินเขาเลยนะ พี่น้องบรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบพ้นสีตกลงมานะ พอเมื่อคืนนี้มันก็ตกกันเนาะคือจักสิถือเบ็ดป่าสิถือเบ็ดอยู่วะเนาะ ป้าพี่น้อง เจ้าก็อีหยังคืองามเลยพี่น้อง นะ คือสวยแท้เด้ คล้ายๆนั่นเนี่ยยุบแต่วันบ่แม่นพี่น้อง นี่มันบ่ยุบ ใบมัน
มีขั้นดักบาด
พี่น้อง อันนี้ขี้ขั้นเดือนเนาะเฮาได้เหงื่อมาเพิ่ม เหงื่อบ่พอ
สิได้กินป่าอยู่บ่มื้อนี้
ขี้ขั้นเดือนบางคนก็ย้านนะพี่น้อง
ปลาคอใหญ่สิลงถืออยู่บ่
แต่ว่า
ปลาตาบอดแล้วถือกัน
เฮาบ่ย้านนะพี่น้อง ขี้ขั้นเดือน
คือบ่ยิกอ้าว
บ่ มันก็ตายแล้ววะเฮาต้องเอาขี้ขั้นเดือนเป็นนะวะเฮ็ดรอยหลวงๆเนาะพี่น้อง โอ้ย เนี่ย
ระวังมือเด้อ
โอ้โอ้ใส่ได้เด้อ ต้องใส่เทปกอเตอร์นี่มันหก โอ้โอ้
ป่าก็ท่านละมี ท่านละเห็นบ่
อ้าว สิมีบ่เนาะ เอ๊บ มีก็ให้ถือ เนี่ยขี้คันเดือนเนาะ ได้นะ น้ำสีด้วยค่ะเช็คสีค่ะ พี่น้อง แว้นเจ้าขีมกับเสียเลยนะเมื่อยเมื่อย
เมื่อยปวดหัว
มาหน้าซ้องเถื่อกับให้มุมเมื่อยนั่ง
ขี้ขานเว้าหลายก็เจ็บหัว
มายามเบ็ดกัน
แห้ง หาก็เจ็บเศร้าเจ็บประสาทนี่มาเจ็บอีกแล้ว มันเหียลงให้หน้ามันอยากแล้วได้มัน จักสิเหียหม้องใดเนาะเฮาบ่จักหม้องหา
พี่น้องมันหลอนฉันที่หน้าก็จักว่า นี่
อันแรมันหลอนบ่มันดึงกินเนาะ <laughs> อันแร
ตัวนี้ยังคือเก่าพี่น้อง ตัวทับอีดันหลอน
มันกัดก้นกิน
มาพี่น้อง
เพื่อนนี่
พ้นหยันพ้นโต๊ะเลยนะสิมากูเบ็ดก่อน พี่
โยเจ็บหัวอยู่กับแม่ก็เจ็บหัว
เรื่องของเรื่องเราแว้นเจ้าขี้มน่ะก็เสียพี่น้องบ่มีอารมณ์น่ะ ป่าจะสิกินเบ็ดหรือบ่เนี่ย โอ้โหคือกัน เนี่ยมันหลอนไหมเอ่ย มันหลอน
หลอนดิเอ้ยนี่นะ มันมาหลอนว่ะ
มันกินบ่ พี่น้องพ้นกระโต๊กเช่งแห้งเลยนะแว่นเจ้าขี้มกับเสียเนาะแว่นที่ดีมซื้อแหละพี่น้องให้เพิ่นใส่ นี่
บ่เห็นมันเสียเลยบ่หาบ่เห็น
โอ้ย
มันอยู่ในหน้าเอาไปจีกิน
เอานะ ที่นาย ไว้จีกิน
เอาออกเอามาใส่กระตาเลยก็เอาเบ็ดใส่อันนี้เนาะ
เอาขี้กระเดือนใส่กระทะใส่เลย
บ่ถือซ้ำพี่เนาะ
มันเป็นเนี่ยโหมนี่
เบ็ดก็บ่ถือหญ้าก็ลกบ่ได้
แว่นก็เสีย
หาแหวนอีกเมื่อยอีก โยมันมีแต่แนวเมื่อยมื้อนี้นะ ผลมาแต่เวียดนามพู้ ดำปื้อๆมาเลย ไม้เรียกอันนี้เพิ่นคือบ่แบกเขาในบ่ แบกเขาไว้ไว้ในก็บ่พอ มันหักเลยเนาะ
โหนะ น่าร้อนตัวนี้
หลอนน่ะบ่ถือ จะเพียงกินที่หน้าว่าสิเอาไปขัว บ่ถือพ่อล้างเลยเด้ บ่ถือพ่อล้างบ่ ฮะ
หลอนไปดิ
เขียนเดือนบ่ตัวนี้นะ
ตัวนี้ขี้ขั้นเดือนหลอน พี่น้องมึงแน่ น้องสาวข่อยนะ แหวนกับแหวนดีมสื่อแหละพี่น้อง ให้เพิ่นใส่ตอนแรกนะเป็นคำไทยเนาะพอดีเปลี่ยนคำไทยนะให้เพิ่นดอนใส่แหวนสลึงหนึ่งเนาะ หาบ่เห็นเดือนนะ
หาบ่เห็น
พากันหามาเลยเนาะ
น้ำก็บ่เห็นอันนี้บ่เห็น
น้ำดิบกับงุ่มหามาเลยเดี๋ยวนี้ ดวงบ่ดี
ว่าขางทั้งนี้วางขางหา บ่จักว่าเพิ่นแล้วเพิ่นว่าฉีดมือจะมันสิตกขางได้
เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นแลนนั่นนี่แหละแม่
อืมเออ
รู้สิไปทางไหนแล้ว
แน่มันก็ย่านพี่แล้วเดี๋ยวพี่แล้ว มันสิฉีดออกน่ะมันบ่ลง
แถวนี้พุ่นน่ะ ตีน่ะหาจนเมื่อยหาแหละเมื่อยหาแหละ
เมื่อยหาแล้วมันก็สิเมื่อยแหละปะ
หายขอหายเค้นเลย
ไป
สลึงหนึ่งกันกระดาษยา
ให้ขอให้เค้นไป
อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้พี่น้องแหวนวงที่เซาครีมใส่ในมือแหละ ที่ว่ามันเสียมื้อนี้เนาะ
พี่น้องขณะนี้ฝนตกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ หาแหวนกับบ่เห็นใส่เบ็ดกับบ่ได้ มันเป็นแนวโหมไหมพี่น้อง ไม่เรื่องนางสาวอีกเลย
เอาพูนมานำ
แหวนกับบ่เห็นนะพี่น้อง
เห็นแล้วมันเสียในป่าเนี่ยมันกลัวจับมันสิขีดไป
มันไม่กว่า คันหน้าโคกนะพี่น้อง
กลางในหน้าเพื่อสิมือเนาะมือจักกลวยไปเที่ย แล่นไปมันแห้ง
แลนไปนะเลย มือซ้ายนะเฮียมัน แหวนอยู่ในหานพี่น้องเอ้ย
รวมมือเขียนมือมันน้อยก็เขียนมือน้อยมือน้อยๆน่ะไปตัวใดก็รวม เฮียมากหลายตัว
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อเมนเมื่อยเพียงใด เมื่อยหาแหวนพี่น้อง เสียดายเงินและดิมเพื่อสิหาเงินได้ซื้อนะ ผัดบ่เห็นซ้ำ
มาพอดีนี่แหละ
ตอนแรกน่ะใส่น่ะเฮียน่ะหลายเทื่อแล้วเก็บได้นะแต่ว่าดิมก็เลยเอาแหวนพญายดอนนะเอาไปพญายดอนใส่ตัวนั้นน่ะแหวนที่ซื้อให้พญายดอนน่ะตัวหนึงน่ะมันหักเนาะดิมไปเติมเงินใส่อีกว่าเนี่ย ใส่แหวนวงนี้วันนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงิน
ใช่แล้ว
เงินค้ำเพื่อสิหาได้คือคุมืออย่างยากน่ะเพิ่งละว่าสลึงหนึ่งก็7-8 พันนะพี่น้อง เมื่อยหลายเดี๋ยวนี้ พี่น้องบรรยากาศ มีเรื่องเป็นไดความรู้สึกตอนนี้
เมื่อยเจ็บหัว
เมื่อยเจ็บหัว
เจ็บหัวมันหาหันหานี่อันนั้น
ฮะ
เสียเมื่อย
หาแหวนลูกสาวพี่น้องเอ้ย ดีมก็อยากให้น้องใจเนาะ
เนาะมา ให้มาลกหญ้าซอย มาว่า นี่แหละอีกแหละหญ้าก็ถ้าละลกสะลกน้อยๆหนึง ให้หนังท่านแหละซะนกกันเลย มันเหลืองก่อน
เอาพี่น้อง
รวมก็รวมก็มันก็ได้แล้วก็
พี่น้องว่าแห้งๆขึ้นมา
พี่น้องแม่พ้นตกนะปะเมื่อก่อนเด้อ
แข่งฝนเมื่อ เด้อพี่น้องเด้อ
ฝนตกแหละฝนตก
เว้นกับเสียป้าก็บ่ได้เที่ยงก็บ่ได้เสียเงินอีก4,800,000ซื้อ 7-8,000 เมื่อได้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อทุกคน
ว้าแห้งดีเดือมแม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี
เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกแห้งมาแน่ เนี่ยปะแน่บ่เห็นรถได้เดือม